เอาละครับก็วันนี้เป็นวันที่หกเดือนกันยายนปีห้าเก้านะครับผมก็ เป็นวันที่แก๊งของพวกผมเนี่ย ไป เออเดินทางไป Chiang Rai นะครับผมก็เป็นการแข่งในการถ่ายทำ เอ่อหนังสั้นเกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับผม ก็เป็น งาน สี่หรือหก ไอ ซี ที อะไรทุกอย่างนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันอังคารที่หกนะครับผมก็จะเดินทางไป Chiang Rai กัน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขายังไม่เสร็จเอาละครับก็ตอนนี้อยู่บนรถนะครับผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงผมนะครับก็เสียงมีเสียงเพลงกับเสียงเครื่องยนต์ดังมาก โอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เรา อยู่กับทีมงานนะครับผมฮัลโหลหันหน้าหน่อย หน้าโคตรดำ โอเคแล้วก็คนนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็เดี๋ยว ถ่ายฉากมาให้ มัด โอเคนะครับผมวันนี้ก็ตอนนี้อยู่ อุตรดิตถ์แล้วนะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านลมเย็นนะครับผมแต่กูว่ามันร้อนมากชิบหาย โอเคนะครับผมก็ เออทำไมไม่กูไม่เห็นไปนี่วะ เออโอเคไปสั่งกับข้าวกันก่อนนะครับผม เป็นร้านมีข้าวแกงมีก๋วยเตี๋ยว มาภาคเหนือก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
จริงไหมจ๊ะ
ฮะ เฮ้ยมันเรียกว่าราดหน้าดิราดหน้าอันนี้เป็น ของฝากโอท็อปนะครับผม
ส่วนจะซื้อให้ใครก็ไม่ต้องโยน
เออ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 ซื้อให้ใครวะโอเคนะครับมาต่อแถวซื้อซื้ออะไรวะ
ผมคิดเอง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวไงเออโอเคนะครับเดี๋ยวตัดไป โอเคนะครับก็เรามาถึงโต๊ะอาหารกันแล้วครับครับ อ่านี่ก็เป็น buddy ผมนะครับผม
จะแบบก้มลงเลย
<laughs>
ว่ากูกดอะไร
โอ้แม่งถ่ายหน้าชัดเจน ก็ นี่คือเขาเรียกว่าไงดิคนที่นอนด้วยเรียก buddy แล้วกัน เออสั่งอะไรครับสั่งอะไร สัตว์ลุกอีก
กูจะนั่งแล้ว
เออเป็น
เฮ้ยเจกดดิ
กดอะไรวะ
มึงอยากกดเหรอ
ถุยโอเคนะครับ ปุ่มบริการจริงๆไปสั่งหน้าร้านก็ได้ ก็ที่พวกเราสั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นต้มยำเส้นเล็ก
นะจ๊ะ
โอเค อ่านะครับนี่ก็เป็น เรียกว่าอะไรวะ รายการเครื่องดื่มนะครับผม ก็มี ชาเขียวนมสดชาเผือกชานมชาเขียวนมนะ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวชามะนาว ชาไวท์นิ่งช็อกโกแลตโอวัลตินโกโก้นมสดนมสดคาราเมลนมสดกล้วยหอมอิตาเลียนโซดาสมูทตี้โยเกิร์ต ก็พอเหอะ <laughs> นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ลมเย็นนะครับแต่กูว่าร้อนมากเลยนะครับถุยโอเค
Everything changes.
โอเคนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่ ที่ไหนวะเอ่อตลาดตลาดคนเดินเออเชียงนคร Chiang Rai นะครับผมโอเค อะ มึงมึงเขาไม่ได้ยินเสียงมึงหรอกเพราะเสียงข้างนอกดังมากก็ตอนนี้มีคอนเสิร์ตอยู่ตรงนู้นไกลๆ
ถ่ายเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ ไปแล้ว
เออไปเถอะไปไกลๆเลย โอเคนะครับก็ ตอนนี้กำลังมากินข้าวเออมากินข้าวแล้วเดี๋ยวจะเข้าโรงแรมกัน แวบ โอเคนะครับก็ตอนนี้ อยู่ที่ตลาดคนเดิน Chiang Rai นะครับผม นี่อยู่กับภูรินนะครับผม วันนี้ภูรินเขาจะมา พาเราไปซื้อของฝากให้แฟนกัน เออขวาขวาขวาเออหนีมากหันตามสั่ง พี่พี่ซื้ออะไรกัน
เออต้มยำปูปลาร้า
โอ้โห ดูดูเขาตอบ
ก็น้องก็เห็นนะว่ามันเป็นอะไร
ไม่เห็นนะพี่ เออ
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว เขียนชื่อลงบนเม็ดข้าวสารคุณสามารถเลือกรูปแบบ คืออะไรวะ มันคืออะไรอะพี่ ให้ผู้มีความรู้อธิบาย สรุปก็ไม่มีเหมือนกันแหละไปเถอะ
อะไรทำไมว่าอย่างนี้
อ่านี่เป็น เออเป็นตากล้องของกลุ่มนะผมหันมาเอาหน่อย โอ้โหยิงวะยิงแย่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  หัน โอ้โห บัดดี้ใจเย็นบัดดี้ไม่ได้พูดถึงบัดดี้พูดถึงตากล้องของกลุ่ม แต่กูถือกล้องอยู่ แต่มันเป็นตากล้อง ทำไมวะวางแผนวางแผนตบกูกันเยอะนะ
อะไรเหรอ
นี่ครับตากล้องกลุ่มครับผมเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนะครับผมเออ
มันเป็นผู้หญิงเหรอ
โสดคนเดียวในกลุ่มนะครับผมแล้วก็นกคนเดียวในกลุ่มนะครับผม
จ้า
คนน่าสงสารไป
เราควร
แล้วสุกูจะเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ทำงานด้วยนะคะ
โอ้โหจริงๆ เออก็ หลังจากที่พวกเราเมื่อกี้พวกเรากินข้าวกันเสร็จก็
ก็รู้สึกว่า
เออที่นี่ Chiang Rai นะครับผมเหนือ จังหวัดเหนือที่สุดในประเทศนะครับ
แต่เราจะมาซื้อโปเกมอน
แต่ แต่ไม่ไม่ไม่แต่กูเห็นร้านขายกุ้งหอยปูปลาเต็มไปหมดเลยอะ เดี๋ยวนี่
จะมีทะเลกันได้
นี่นี่นี่ภาคเหนือจริงเหรอ เดี๋ยวลูกอมกูหลุดมาทางไม้เลย เอาแล้วครับเราเออ โอเคนะครับ เออตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรไม่รู้ใหญ่มาก
ว่าอย่าเดินไกลนะคะเพราะไม่งั้นเราจะ แล้วก็เดินมาหนึ่งรอบนึง
ก็เมื่อกี้ ซื้อของให้ ไปแล้วสองคน ไม่ใช่สองคน คนละอัน ใช่ไหมครับโบ
อันนี้คือของให้แฟนค่ะแต่ที่ไหน
อันนี้มันซื้อให้น้องครับมันไม่เป็นแฟนครับ
จ้า
จ้า
อย่าให้กูมีแฟนนะกูจะอวดแฟนกับมึง
โอ้เจ้าไม่มีเอาโทษโทษ
พูดอย่างนี้ได้อย่างไรเนี่ย
ก็
ให้วาน
ส่วนนี้เป็นแค่ภาพบรรยากาศของถนนคนเดินนครสวรรค์นะครับผมก็
นครสวรรค์
โอเคนะครับก็ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ เป็นห้องสองเตียงคู่นะครับแล้วก็มี
สามคน
มี มีกระจก แล้วก็มี
มีสามคนแต่เสือกเตียงคู่
ของนู่นนี่นั่นผมยกโน้ตบุ๊กมาเออ มามาแคสเกมเยสแล้วก็มีพี่อีกคนนะพี่พี่ผู้ชาย นะครับผม
จะถ่ายรูปไปให้แม่ดูเอาไป
ก็ ถ่ายให้แม่ดู โฟกัสที่หน้ามันนะผม
แม่บอกถ่ายที่ตัวอะไรมาดู
โอเคนะครับผมก็ มีผ้าขนหนูกี่ผืนวะสองผืน พี่บุ๊ทพี่บุ๊ทแชร์ของพี่บุ๊ทไปแล้วกัน โอเค
เอ้ยกูไม่ได้เอาผ้าหนูมามึงเอามาปะ
กลัวมาแต่กูไม่ใช่ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับผม มืดชิบเป่งเลย ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับไฟอยู่ตรงนี้ นี่กูมารีวิว เอ่อห้องน้ำเขาแล้วไงวะ โอเคนะครับก็นี่ เป็น ฝักบัวฝักเลยนั่นแหละ แล้วก็เป็นปิดนะครับผม นะไทยหน้า โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะครับผม บาย